ค่ะพี่น้องคะมาพบพ้อกับยายสิทธิ์อีกแล้วนะคะ อ่ามื้อนี้ค่ะ เมื่อจักสิบกว่านาทีสิบเจ็ดนาทีที่ผ่านมาค่ะยายสิทธิ์ได้เข้าไปเลื่อนผ่านเห็นค่ะ แฟนคลับ เอฟ ซี คนที่มีความฮักในโตน้องยูกิไหทองคำค่ะพี่น้อง เพิ่นได้ออกมาแฮชแท็ก ฝากแชร์ในจ้า แล้วก็แฮชแท็กอีกทีนึงค่ะพี่น้อง จากใจแฟนคลับถึงยูกิค่ะพี่น้อง ค่ะ เพิ่นอยากอ่ะ อยากเล่าความในใจที่มี ต่อน้องยูกิให้คนอื่นได้รับรู้นำค่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นมีความรู้สึกแบบใดกับโต อ่าศิลปินผู้นี้จังซี่นะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวยายสิทธิ์ขออนุญาตอ่านตามความที่เพิ่นเขียนมานี่นะคะพี่น้องคะ ค่ะ วันนี้เป็นวันที่รู้สึกว่าภูมิใจในตัวหนูมากที่สุด และยินดีกับหนูมากที่สุด หนูประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของการเดินบนเส้นทาง ถนนสายดนตรี หนูมีเพลงเป็นของตัวเอง หนูมีเวทีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง และได้ร้องเพลงของตัวเองบนเวทีคอนเสิร์ต มีแฟนเพลงให้การต้อนรับหน้าเวทีอย่างล้นหลาม ในฐานะแฟนคลับ เราภูมิใจที่สุด รู้สึกว่าติดตามคนไม่ผิดจริงๆ ดีใจจนน้ำตาซึม รู้สึกยินดีกับทุกๆความสำเร็จของหนู หนูเป็นคนเข้มแข็งและอดทน ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไร หรือเจ็บป่วย แต่สิ่งเดียวที่หนูจะแสดงออกมาบนเวทีก็คือ ความสุขและรอยยิ้ม ความสดใสที่มอบให้กับแฟนๆ สู่บนเส้นทางสายนี้ ด้วยความสุขต่อไปนะคะ แฟนๆจะอยู่เคียงข้าง คอยโอบกอด ทุกๆความรู้สึกของหนู และหากวันใดที่หนูอ่อนล้า หนูจะมีแฟนคลับที่เป็นเหมือนลม ใต้ปีกพยุงหนูให้ถึงฝั่งฝันต่อไป จงรักษามาตรฐานความเป็นตัวของตัวเองไว้ ความน่ารัก ความอ่อนน้อมถ่อมตน ใจสู้ ความมุ่งมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว มาตรฐานนี้จะทำให้หนูประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อหน้า ขออภัยค่ะ เดินหน้าต่อไปนะคะ หนูคือความภูมิใจของแฟนคลับ หนูเป็นความภูมิใจของพ่อแม่ และที่สุดหนูคือความภูมิใจของหนูเอง รักนะคะ บอสยู ยูกิเพ็ญผกาไหทองคำ โอ้ย พี่น้องคะ บ่ต้องว่าตั้งแต่ยูกิสิได้ยินคำนี้เด้อค่ะ ขนาดยายสิทธิ์เองได้อ่าน เอฟ ซี คนที่หวังดี นี่เขาเอิ้นว่า เอฟ ซี โตยง เอฟ ซี คนที่หวังดีกับศิลปินอีหลี เพิ่นจะเว้าประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นสิออกมาเว้าถึงความรู้สึกข้างในค่ะ อ่า ถ่ายทอดออกมาให้ ให้กำลังใจหน่อยไหมคะพี่น้อง ให้กำลังใจศิลปินค่ะ ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าถ้าน้องยูกินะคะ เขามาเห็น อ่า คอมเมนต์นี้นะคะ เขามาเห็น อ่า แชทนี้นะคะ รับรองว่าน้องยูกิก็จะยิ้มบ่หุบคือกันกับยายสิทธิ์คือกันค่ะพี่น้อง มันเป็นความรู้สึกดีๆค่ะพี่น้องค่ะ อ่า ถึง อ่า เฮาเฮ็ดงานมาเมื่อยล้าส่ำใดนะคะ เขามาได้อ่านพี่น้องบ่แม่นสั้นๆเลยเด้พี่น้องค่ะ ค่ะบ่แม่นสั้นๆเลยค่ะพี่น้อง เลื่อนสองสามเทื่อยังบ่จบเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะคือ อ่า ความหวังดี ของ เอฟ ซี คนที่ ฮักในโตศิลปินอีหลี และก็สนับสนุนในโตศิลปินอีหลีก็จะมีความรู้สึกแบบนี้อีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ภูมิใจรู้สึกภูมิใจแล้วก็เห็น อ่า ศิลปินที่เฮาชื่นชอบ ศิลปินที่เฮาคอยติดตามคอยเบิ่งคอยแยงมาตลอดนี่แหมค่ะพี่น้องตั้งแต่โตน้อยๆจนมาถึงทุกมื้อนี้แหมค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่เคยทำให้เฮาผิดหวังค่ะพี่น้องจากมื้อนั้นถึงมื้อนี้ค่ะ คนที่เฮาเชียร์คนที่เฮาสนับสนุนค่ะ มายืนอยู่จุดนี้ได้ค่ะพี่น้องเฮาคนที่สนับสนุนคนที่เชียร์บ่ขาดก็มีความรู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วก็อยากถ่ายทอดออกมาให้ อ่าโตศิลปินนั้นๆได้มีความ อ่า ได้ให้ได้รู้ว่าอย่างน้อยค่ะพี่น้องคะก็มีคนที่หวังดีอีหลี คนที่ฮักคนที่แพงคนที่ให้กำลังใจอีหลี ยืนอยู่เคียงข้างนะคะบ่ว่าสิไปเจอกับอ่าอุปสรรคอีหยังบ่ว่าสิไปเจอกับความเมื่อยความล้าอีหยังต่างๆนะคะน้องก็ขอให้รู้ไว้ว่ามี เอฟ ซี คนที่หวังดีแล้วก็คนที่ฮัก คนที่ปรารถนาดีและคนที่คอยให้กำลังใจคนที่ยืนเคียงข้างน้องยูกิ อยู่มากมายหลายคนมากเลยค่ะพี่น้อง ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสำหรับยายสิทธิ์เองนะคะก็ได้มาเห็นคอมเมนต์นี่ก็อดบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง ต้องมาอ่านให้พี่ให้น้องฟังค่ะ มันเป็นความภูมิใจอีหลีเลยค่ะพี่น้องขนาดยายสิทธิ์อ่าน ยัง คันเฮาบ่ออกจากใจอีหลีค่ะคำหมู่นี้สิออกมาบ่ได้เลยค่ะพี่น้องคะมันสิเป็นอีหยังที่เป็นตัวตนของน้องยูกิมากค่ะสำหรับ การที่ว่า เอฟ ซี ผู้นี้เพิ่นได้ออกมาเว้ากับการที่เฮาเห็นเฮาเห็นโตน้องยูกินะคะที่เพิ่นเป็นแบบนี้อีหลีค่ะบ่ว่าสิอาการเจ็บอาการป่วยอีหยังต่างๆที่เพิ่นเป็นอยู่ขณะนั้นนะคะพอขึ้นเวทีไปค่ะสิบ่มีการแสดงอาการนั้นๆออกมาบ่แสดงความอ่อนแอออกมาให้อ่าผู้ใดได้เห็นเลยค่ะถือว่ายูกิไหทองคำเข้มแข็งอดทนและข้อก็รักในอาชีพในสายงานตัวเองมากๆค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะเขาจังเอิ่นว่าเป็นศิลปินที่อ่าเขาเอิ่นว่ามีความรับผิดชอบในหน้าที่ในสายงานเจ้าของแล้วก็ให้เกียรติในอาชีพเจ้าของค่ะพี่น้องคือเต็มต้องเต็มที่อ่าต้องเต็มที่กับสายงานกับอาชีพที่ตนรักแล้วทุกสิ่งอย่างก็ตามมาค่ะบ่ว่าสิเป็นความสำเร็จอ่าความสำเร็จแล้วก็อ่า เอฟ ซี ให้เชื่อมั่นอย่างหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องศิลปินบ่ว่าสิดังมากดังหน่อยค่ะถ้าขาด เอฟ ซี ไปแล้วอ่ามันก็เหมือนขาดแรงสนับสนุนนะคะพี่น้องถ้าไผก็สร้างที่มี เอฟ ซี หวังดีแล้วก็ฮักแพงค่ะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวศิลปินนั้นๆนำเด้ค่ะพี่น้องค่ะถ้าศิลปินเอาเข้าใกล้โตบ่ได้เข้าถึงบ่ฮอดค่ะแล้วก็ เอฟ ซี ไสสิสิสนับสนุนล่ะค่ะพี่น้องแต่น้องยูกิของเฮาเพิ่นบ่ได้เป็นแบบนั้นค่ะน้องยูกิของเฮาทุกพื้นทุกคนน่ะแหมค่ะพี่น้องค่ะสามารถเข้าถึงได้ทุกระดับชั้นไหมค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเขาจึงเอิ่นว่าศิลปินตัวอย่างก็ว่าได้เฮ็ดได้คือน้องยูกินี่สุดยอดค่ะอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็วางโตงามงามเหลือเกินค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะยายสิทธิ์ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะเพราะว่าเห็นข้อความดีๆก็อยากออกมาอ่านค่ะพี่น้องรู้สึกอิ่มเอิบใจไหมคะพี่น้องอยากมาบอกให้พี่ให้น้องฟังคือกันค่ะสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ